สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ผมได้รับพัสดุจากร้าน PKTime นะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะ แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ แต่ผมจะรีบเปิดก่อนละกัน แต่ผมจะออกไปธุระนะ ก็มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรละกันนะครับ แต่ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้านะครับ จากซองมาร้าน PKTime นะครับ ชัวร์ครับของพี่อูครับผม เรามาเปิดเลยนะครับ ว่าคนนี้จะมีอะไรอีกนะ โอเคนะครับ ก็สิ่งแรกที่มีก็ โอ้โหสุดอันนี้นะครับ อันแรกที่พี่อูเขียนมานะครับ ทูโต้งครับ ส่งมาให้เพื่อเป็นกำลังใจ และแรงสนับสนุนในการแชร์ประสบการณ์ที่ดี ที่เป็นประโยชน์กับสังคมสเก็ตบอร์ดครับ อูพีเคโอ้ต้องขอบคุณพี่อูมากเลยนะครับผมเป็นทั้งกำลังใจและสนับสนุนด้วยนะครับ สิ่งที่พี่อูส่งมาก็คือรองเท้าสเก็ตนะครับผมชัวร์เลย 100% นะครับ เป็นของโอซิโลนะครับผมหนึ่งใส่ได้ไหมพี่อูเบอร์ 43 นะเดี๋ยวเพิ่งนะ ก็ขอบคุณอีกหนึ่งทีนะครับพี่อูรองเท้านี่ สุดยอดมาก ผมต้องการอยู่แล้วพอดีอีกสองคู่นั้นกำลังขาดเลยนะครับโอ้ยเดี๋ยว คือรองเท้านี่เดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันนะว่าหนึ่งเป็นหนักเป็นข้างพื้นนี่เป็นยางดิบนะครับ เชือกให้มาเหมือน2เซตไหมเชือกอันให้มา2เซตนะครับ ตรงนี้เป็น canvas นะครับ ช่วงนี้เป็น canvas แต่ช่วงหัวกับช่วงตรงนี้เป็นหนังกลับกับยางนะครับ คิดว่าทำมาไว้ใช้เล่นสเก็ตโดยตรงนะ ดูขอบยางนะครับ มียางไว้เตะตรงหัวนี่เวลา kickflip ollie แต่ตรงนี้เป็น canvas ก็จะได้ flex ได้โอ้ก็สวยนะครับเดี๋ยวผมลองสวมโอ้โหตรงนี้เป็นหนังครับแล้วรู้สึกว่านิ่มๆนะครับ ป้องกันสเก็ตบอร์ดทับเท้ามั้งครับ ผมลองนะครับพอดีครับ พอดีนะครับ ไม่แน่นจนเกินครับ พอดีเลยใส่ถุงเท้าก็น่าจะพอดีครับ อันนี้คล้ายๆฟอร์เรนเหรอฟอร์เรนหรืออะไรไม่รู้ ท้ายส้นเป็นอย่างนี้นะครับผม ออกซิโลมีเป็กนะครับ ออกซิโลนี่ก็ออกมาหลายอย่างแล้วนะก็นอแบดนะครับผมนี่ ไม่รู้ราคายังไงนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับผม ถ้าใครชอบนะ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมเล่นแล้วผมเล่นสักหน่อยแล้วผมรีวิวด้วยดีกว่านะรองเท้านี่ คิดว่าพี่อูให้รีวิวได้อยู่แล้วแหละไม่มีปัญหานะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่า ความน้ำหนักนะ เดี๋ยวผมลองเทียบกับแวนนะ ความหนักแวนหนักกว่าครับ แต่แวนมันขึ้นชื่อเรื่องหนักอยู่แล้วครับ แต่พื้นมันแน่นดีแวนกับ DC พอๆกับ DC ครับแต่ DC เบาครับรองเท้า DC ส่วนใหญ่จะเบา อันนี้จะอยู่ความหนักจะอยู่ระหว่าง DC กับแวนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่อูอีกทีนะครับ ร้าน PKTime นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ ดูใน list ได้เลยนะครับแต่ผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ร้าน PKTime นะครับขอบคุณพี่อูมากเลยที่ให้ของมารีวิว 2-3 อย่างแล้วนะครับ ทั้งทรัคทั้งล้อนะครับผมลูกปืนรองเท้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะได้ดูกันนะครับผมโอเคนะครับไว้เจอกันครับ เดี๋ยวผมว่างก่อนดีกว่าแล้วผมจะลองใส่เล่นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ